หนึ่งสองสามเพื่อพี่น้อง FC นะพี่น้องเด้อ มามามาแซ่บๆกันพี่น้องมา ครับนี่นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาต้มอึ่งนะพี่น้องเด้อ อันนี้ขั่วเครื่องนะพี่น้องเนาะขั่วเครื่องก็มีบักพริก มีข่ามีตะไคร้นะครับมี หัวหอมนะครับแล้วก็มีขมิ้นนิดนึงนะพี่น้องเนาะ เฮาสิขั่วก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่อึ่งเฮา มื้อนี้ที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อที่เด็ดที่เด็ดมื้อนี้ จะแม่ไข่เด้อมื้อนี้ นี่ มีเรื่องที่เด็ดเลยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้มีพิเศษอึ่งช๊อตนำเด้อพี่น้องมื้อนี้สิจัดอึ่งช๊อตให้พี่น้องนำ แซ่บๆนำกันเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่ เอาเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนกินนะพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะพี่น้องเด้อ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนขั้นตอนอาจสิบ่ได้ต้มให้พี่น้องมื้อเด้อพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับเอาเมนูฝากพี่ต่อน้องนะพี่น้องเนอะเป็นเมนูนี่นะครับอึ่งช๊อตเด้อพี่น้อง อึ่งช๊อตแม่ไข่ครับมื้อนี้ ครับเอาต้มมานำเนาะพี่น้องเอาจัดสองเมนูนะพี่น้อง เอาทั้งต้มนะครับทั้งอึ่งช๊อตใส่กันเลยพี่น้องมื้อนี้มามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันผักมีมะระเด้อพี่น้องเด้อมีสำนีพี่น้องผัก บรรยากาศฮ้อนๆเอาหลังเลิกการเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อมามามาพี่น้องมาแซ่บๆกัน มีข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ เอาได้ก่อน เอาอึ่งช๊อตก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาตัวแรกเลยแหกมันเลย นี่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 พี่น้องเอ้ย นี่อึ่งช๊อต เจียวเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องอะเนี้ย ไข่หลายครับ หนึ่งสองสามเพื่อพี่น้อง FC นะพี่น้องเด้อ มามามาแซ่บๆกันพี่น้องมา โอ้ มันครับพี่น้อง แซ่บเพื่อ <laughs> โอ้คักคักเลยพี่น้องเอ้ยมึงแน่นอนคักเลย พี่น้องว่าอันทิชชู่ก็มีด้วยป่ะเนาะ ทิชชู่มีขายนะ นี่พี่น้อง อื้อพุ่นนะ จอดคือเอาเนาะ จอดดีก็พี่น้องเนี่ย ฟังเสียงนกฮ้องพร้อม <laughs> ช็อตอีกบาทกันนะ ตัวนี้ก็ไข่ครับพี่น้องนะ จำลงไปจังสินี่เอาแบบนี้พี่น้องเนี่ย โอ้ เต็มท้องอาญาเลยไข่ไหม พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมาอีกก่อน พูดนะ เอาเข้าปากได้ป่ะเนาะ โอ้ ค่าขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ข้ามเขาช็อตลงไปกัน ตัวนี้บ่มีไข่นะ ตัวบ่มีไข่ก็แซ่บเลยพี่น้อง ผมได้ไปเฮ็ดตามพี่น้องบอกแล้วเด้อครับเด้อ อันนี้ยังก่อน ที่ว่าให้ไปต้มเราไปแช่เย็นนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง ไข่ทั้งนั้น มันเป็นแต่นายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนสิมากเลยพี่น้องเอ้ย ช็อตตัวนี้กันนะ <laughs> ก็มีดอกมือช็อตเจ้ เอาอึ่งช็อตไปก่อนพี่น้องช่วงนี้ <laughs> อึ่งหาง่ายบ้านอยู่ไกลทะเลเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับจ่าชาติก็ไม่ต้องเบาหลายพี่น้อง ยัดเทือน โอ้ไข่ครับพี่น้อง เอาหวาน ไข่ อาจจะมีเสียงรถจังหน่อยได้พี่น้องเนาะ เขาไม่ได้ปั่นอะไรหรอก มันพี่น้อง สายใจพงพักเลย มาละ ช็อต <laughs> โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ยแซ่บครับใบมะขามอ่อนมา ตัวนี้ก็ช็อตเนี่ย <laughs> เอา มาพี่น้องแซ่บๆกันนะพี่น้องนะตัวหน่อยตัวนี้ อร่อยเหมือนเดิม แซ่บคือเอา <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ของแซ่บเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียปากเสียข้างเอานะครับพี่น้องก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องเป็นอึ่งช๊อต จัดให้ ตามกระแสจังน้อยนะพี่น้องเนาะ ก็ช็อตซ้ำนั่นแหละพี่น้องอย่าไปช็อตหลายๆเถอะ กับต้มเนาะครับแซ่บๆนะพี่น้องเนาะต้มนี่แซ่บอีหลี ช็อตกระแซ่บผมเฮ็ดเจียวบักพริกขั่ว บักพริกดิบขั่วเนาะพี่น้องเนาะขั่วเฮ็ดเจียวสมเลยพี่น้องถือกัน กับตำหัวหอมใส่กัน ขั่วหอมใส่น้ำเลยพี่น้องเด้อ ท่านพี่น้องอยากลองไปเฮ็ดกินมึง ปั่นมะเขือเทศใส่น้ำแซ่บอีหลีพี่น้องเฮ็ดคือเจียวหนึ่งปลาเอาเนาะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องสู่ขุสุขคนนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channel นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการแชร์ยอดแชร์ยอดไลค์นะพี่น้องเด้อก็คือผู้สนับสนุนให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ กับเพียงสำหรับพี่น้องแค่กดแชร์นะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เด้อพี่น้องเด้อ